รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง
ฟอร์ดเรนเจอร์ กระบะร้อยเปอร์เซ็นต์
The Games of the twenty-nine Olympiad in two thousand eight are awarded to the city of Beijing.
วันที่ แปด เดือน แปด ปี ศูนย์แปด เวลา สองทุ่มแปดนาทีแปดวินาที จะเป็นเวลาที่ยิ่งใหญ่มากของเมืองจีนนะคะ เพราะว่านั่นคือนาทีที่กีฬาโอลิมปิกปักกิ่งกำลังจะเริ่มขึ้น นี่คือการประกาศศักดาให้ชาวโลกได้รับรู้นะคะว่าจีนนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เฉพาะเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ในมิติอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ หรือการกีฬาเมืองจีนก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจในโลก แต่การมาเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลพิษทางอากาศ เรื่องของรถติดในปักกิ่ง หรือว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นด้านการเมืองด้วยที่เข้ามาเกี่ยวพันกับการที่ปักกิ่งเป็นเจ้าภาพ เรื่องของสิทธิมนุษยชน เสรีภาพสื่อทิเบตไต้หวัน กลุ่มต่างๆก็คาดว่าจะใช้โอกาสนี้แหละที่จะบอกให้โลกรับรู้เหมือนกันว่าในอีกมุมหนึ่งของเมืองจีนนั้น เมืองจีนเองก็ยังไม่ได้พัฒนาสักเท่าไหร่ในมุมมองของพวกเขาจีนพยายามที่จะรวบทุกๆอย่างเลยในแง่ของความพร้อมของการเป็นเจ้าภาพ การจัดสถานที่ให้ดูสวยงาม เรื่องของอากาศ เรื่องของมลพิษ พยายามทำให้ทุกคนนั้นประทับใจกับเมืองจีน ทั้งหมดนี้เราจะมาคุยกันค่ะในชีพจรโลกค่ะ
超越了自己，赢得一场光荣的胜利。用时间纪念梦想的升起。We are ready，We are ready.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ฟังเพลงยังตื่นเต้นไปด้วยเลยนะ เพราะว่าจังหวะที่เร้าใจและมีน้ำเสียงของความภาคภูมิใจว่าปักกิ่งจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกม วันที่ แปด เดือน แปด สองศูนย์ศูนย์แปด คุณวีนารัตน์ไปยืนอยู่ตรงเทียนอันเหมินสแควร์เลยนะครับ ตรงนั้นเนี่ย เปิดเผยมากว่าเรามารายงานปักกิ่งกับโอลิมปิกนี่มีเจ้าหน้าที่ใครแอบดูหรือว่ามาสอบถามไหม
มีค่ะ <laughs> ในที่สุดก็มีนะคะ ไม่รู้ว่ายืนนานกันเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่ามีค่ะ มีเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาถาม
แต่ตอนนั้นเกิดเหตุประท้วงทิเบตแล้วสิ
เกิดแล้วค่ะ ไปตอนอาทิตย์ที่เกิดเหตุพอดีเลย เขาก็อาจจะเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยด้วย เพราะว่าทางด้านของจีนเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ถูกไหมคะ ในแง่ของภาพลักษณ์ของเขา
อ่ะสามทีของจีนเนี่ยเขาบอกว่าละเอียดอ่อนไหวที่สุดคือสามทีทีแรกคือไต้หวัน ทีที่สองคือทิเบต ทีที่สามคือเทียนอันเหมินสแควร์ตรงนี้แหละแต่ว่านี่แหละครับเทียนอันเหมินสแควร์เนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญมากในพิธีเปิดก็จะถือว่านี่จะเป็นจุดที่ออกไปทั่วโลกว่าบัดนี้จีนนั้นไม่ใช่เพียงแต่ยิ่งใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจไม่ใช่ยิ่งใหญ่ในแง่ประวัติศาสตร์
ค่ะ
สี่พัน ห้าพัน ปีเท่านั้นแต่ว่าจีนกำลังเป็นประเทศแนวหน้าในการที่ได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนั้นแสดงว่าจีนได้บรรลุถึงความเป็นประเทศที่โดดเด่นอยู่แนวหน้าของโลกแล้วเพลงเมื่อสักครู่นี้ We Are Ready นี่ร้องโดยนักร้องจีนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
จากทั้งฮ่องกงทั้งไต้หวันด้วยดังๆที่เรารู้จักกันก็เฉินหลงร่วมร้องด้วยนะคะในเพลงนี้ก็สะท้อนให้เห็นแหละค่ะว่าจีนเนี่ยพร้อมแล้ว
เอออืมครับ
we are ready พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพ พร้อมที่จะให้คนจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาชมเชยประวัติศาสตร์ เข้ามาแข่งกีฬาเข้ามาชมการแข่งขัน แล้วทุกๆอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะคะจีนก็จะใส่ความเป็นจีนเข้าไป เหมือนกับเจ้าภาพทุกครั้งทุกสี่ปี
ครับ อืม
คนก็จะพยายามใส่ความเป็นประเทศของตัวเองเนี่ยเข้าไป อย่างเช่นสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ปีนี้เนี่ยก็เรียกว่าปักกิ่งเริงระบำหรือว่า Dancing Beijing
อืม
นี่ค่ะเหมือนคนเต้นรำอยู่
ใช่ครับ
แต่จริงๆมันเป็นตัวอักษรจีนใช่ไหมคะคุณสุวิชัย
ใช่ครับนี่คือ จริงครับเปจิงเนี่ยเปแปลว่าเหนือนะครับจริงเนี่ยคือเมือง จากนั้นดูเผินๆบอกว่าเป็น คนจีนเต้นระบำด้วยความรื่นเริง แต่ว่า จริงๆแล้วตัวหนังสือเนี่ยบอกว่าเป็นเปจิง สองศูนย์ศูนย์แปดแล้วมันแปดทำไมถึงแปดถึงบอกว่าแปดนาทีแปดวินาทีด้วยเหรอ
โอ้แปดนี่เป็นเลขมงคลมากๆของชาวจีนนะคะ เพราะว่า เขาถือว่าเป็นหมายเลขที่จะนำความร่ำรวยนำโชคลาภความเจริญก้าวหน้ามาสู่คนคนนั้นเนี่ยนะคะสำหรับเลขแปดเหมือนเลขเก้าบ้านเราเราชอบเก้า
ครับ
เก้าไปข้างหน้าก้าวหน้าสำหรับคนจีนเนี่ยก็เป็นเลขแปดนะคะเพราะฉะนั้นปีมันสองศูนย์ศูนย์แปดพอดีเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกถ้าเกิดจะจัดโอลิมปิกวันที่แปดเดือนแปดพอดีและเดี๋ยวพิธีเปิดนะฮะ สองทุ่มแปดนาทีพอดีเป๊ะเช่นเดียวกันค่ะทีนี้สำหรับปักกิ่งเองนะคะมาถึงปีคศสองพันแปดนี้เสนอตัวเองเป็นเจ้าภาพเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะตอนแรกเนี่ยอยากจะจัดตั้งแต่ปี สองพัน แล้วแต่ก็ไปแพ้ซิดนีย์ของออสเตรเลียเข้านะคะแล้วก็ในที่สุดเสนออีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาชนะสำหรับการเป็นเจ้าภาพปี สองพันแปด นี่แหละค่ะคู่แข่งนะคะก็อย่างเช่นเมืองโตรอนโตของแคนาดาปารีสของฝรั่งเศสอิสตันบูลของตุรกีโอซาก้าของญี่ปุ่นแล้วก็ครั้งนี้นะคะพอจีนชนะปั๊บก็เลยเป็นครั้งที่สามนะคะที่มีการจัดการแข่งขันโอลิมปิกในทวีปเอเชียค่ะครั้งแรกจัดที่โตเกียวปีคศหนึ่งเก้าหกสี่ครั้งที่สองที่กรุงโซลนะคะเกาหลีใต้ ปีคศหนึ่งเก้าแปดแปดมีอยู่หลายเหตุผลด้วยกันนะคะว่าทำไมปักกิ่งเนี่ยถึงชนะครั้งนี้มากที่สุดเลยก็คือว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเต็มที่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยไม่แพ้กันก็คือประชาชนชาวปักกิ่งค่ะสนับสนุนมากเหลือเกินเหมือนกับคนเขาพร้อมจริงๆที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
我想呢，你可能也听说了，奥运会对于中国人民来说是个一百年的梦想，我们已经等待这个日子一百年了。那么，我想北京之所以能赢得二零零八年的奥运会呢，有几点我们是有优势的。一个呢，我们非常想把奥林匹克的精神呢，在我们中国得到普及。再一个呢，就是我们确确实实中国经济发展了，我们中国的人民水平提高了，而且我们确实举办了、具备了这样一个办奥运会的这个基础。最重要的一个就是北京的人民，中国的人民支持北京办奥运会。绿色奥运呢，是我们三大理念之一。北京奥运会的口号是、理念是，呃，科技奥运、绿色奥运和人文奥运。那么绿色奥运确实是非常重要的。我们之所以提出了绿色奥运，是我们对大自然的一种尊重。我们认为是应该是一个环保的奥运会。所以呢，在绿色奥运中呢，我们不仅就是要求我们的场馆建设体现了环保的这样一个意识。你比如说，我们很多的场馆里面用节能的方法、科技引进去，而且比如说用太阳能啊，用节水呀、啊。我们北京奥运会的这个森林公园的水，就是湖水啊，有百分之七十是中水，是处理过的污水。那么都是用这种保护自然的方式。同时呢，我们在这个这个城市的绿色也做了大量的工作。这些年，北京的绿化面积不断的增加。
ในที่สุดใช้งบประมาณทั้งหมดนะคะคือเตรียมการเพื่อเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมด หนึ่ง แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ คิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสนล้านบาทค่ะ
แสดงว่าจีนถือว่าทุ่มเท่าไหร่ก็คุ้ม เพราะนี่คือชื่อเสียง นี่คือการสร้างแบรนด์ นี่คือการยกฐานะของประเทศจีนนั้น ไปอยู่ในระดับที่ทั้งโลกจะต้องยอมรับว่าเขาได้มาถึงแล้ว
และคนปักกิ่งเองก็พร้อมเลยนะคะ จากที่ได้ไปพูดคุยเนี่ยทุกคนภูมิใจมากที่ได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะคะ
呃，我们很高兴啊，这也是咱们中国百年不遇的事儿，啊，全国人民都这么兴奋，都这么呃高兴，我们也是。本来我今年准备要想出国去旅游，我都不去了，我就。
你采访中国人都是一个感觉，都非常高兴，对吧？所有中国人都有这个感觉。奥运头一次在中国办，当然每个人心里都非常高兴，都想为奥运做点什么。
就是感觉挺激动的， <laughs> 然后就是要为奥运，我们每个人也应该做出自己的一份贡献吧。
嗯，我觉得挺自豪的，就是北京奥运，就是奥运在北京举行嘛，然后觉得，嗯，这是一件大事吧。
กลับมาจะตอบคำถามให้คุณวีนารัตน์บอกเราว่าวันที่ แปด สิงหาปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นท้องฟ้าเหนือปักกิ่งนี่เห็นฟ้าสีครามไหมเพราะว่าใครที่ไปปักกิ่งจะรู้เลยนะครับมองขึ้นไปเนี่ยจะมัวซัวไปตลอดเวลาเพราะว่ามีทั้งควันมีทั้งหมอกตลอดแต่รัฐบาลจีนก็บอกเลยนะไม่ทราบคุณวีนารัตน์ได้ยินเหมือนกับที่ผมได้ยินไหมรับรองคุณมองเหนือปักกิ่งในช่วงโอลิมปิกจะเห็นท้องฟ้าสีฟ้า
โอ้แน่นอนค่ะเขายืนยันเลยเพราะว่าเขารู้ว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องนี้
ใช่แล้วก็จะทำยังไงถึงจะมีท้องฟ้าสีฟ้ากลับมาครับอีกสักครู่